มาต่อกันที่การท่องเที่ยวเขาใหญ่นะคะ โชว์ชุดแฟนซีรักโลกค่ะ เปิดตัวกิจกรรม Low Carbon เขาใหญ่ for All เขาใหญ่ Car Free Day 2024 นะคะ ก็เป็นการเชิญเดินวิ่งปั่นวันปลอดรถครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ที่หอประชุมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ทางดร.พฤทธิ์เกิดชูชื่นค่ะ ประธานจัดงาน Low Carbon เขาใหญ่ for All นะคะ ที่ปรึกษาสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ นางสาวพัญชนะวัฒนเสถียร นายกสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ ร่วมกับนางรุ่งทิพย์บุขุนทศ ผู้อำนวยการททท.สำนักงานนครราชสีมา นางประภัยภักดิ์พุทธิโยธิน ผู้จัดการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำนักส่งเสริมการประชุมและนิทรรศการ สสปน.และนางสาวรัชนีโชคเจริญ ผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ นักเรียนกลุ่มเยาวชนเรารักปากช่อง โรงเรียนปากช่อง แล้วก็ภาคีเครือข่าย ร่วมแถลงข่าวการเปิดตัวกิจกรรม Low Carbon เขาใหญ่ for All เขาใหญ่ Car Free Day 2024 ค่ะ รวมกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับคนรักโลก พร้อมกับเชิญชวนทุกท่านนะคะ ได้สร้างปรากฏการณ์แห่งธรรมชาติ เดินวิ่งปั่นแบบวิถี Low Carbon ค่ะ เนื่องในวัน Car Free Day 2024 โดยกิจกรรมนะคะก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 21-22 กันยายน 2567 ค่ะ ณ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ มีไฮไลท์ค่ะก็คือการโชว์ชุดแฟนซีจากเศษขยะ เศษวัสดุเหลือใช้ในครอบครัว เอามาประดิษฐ์เป็นชุดรักโลกนะคะ ก็มีเป้าหมายในการขับเคลื่อนลดการปลดปล่อยคาร์บอน ลดวิกฤตสภาพภูมิอากาศนะคะ เปลี่ยนแปลงลดปริมาณขยะ แล้วก็แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ โดยทางดร.พฤทธิ์เกิดชูชื่นนะคะ ประธานจัดงาน Low Carbon เขาใหญ่ for All ค่ะ ที่ปรึกษาสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเขาใหญ่นั้นเป็นหมุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวติดอันดับต้นๆของประเทศไทย มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเข้ามาในพื้นที่ปีละไม่ต่ำกว่า 1 ล้านคน ด้วยเหตุนี้ค่ะจึงได้มองเห็นโอกาสในการสร้างสรรค์พื้นที่ รวมพลังสื่อสารขับเคลื่อนเรื่องของสิ่งแวดล้อม ก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะให้เขาใหญ่ยั่งยืนในเรื่องของการ Low Carbon เขาใหญ่ for all นะคะ มุ่งลดมลภาวะจากการสร้าง carbon footprint สร้างเมืองน่าอยู่สำหรับคนทุกสิ่งมีชีวิตนะคะ ทุกสถานะและเพศวัยด้วยค่ะ พร้อมกับกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างสังคมที่เอื้ออาทร ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพคนทุกกลุ่ม ทุกช่วงวัย ขานรับนโยบายการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบโดยนางสาวพัญชนะวัฒนเสถียรนายกสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ ก็ได้กล่าวอีกว่าด้วยวันที่ 22 กันยายนของทุกปีก็คือวันปลอดรถ หรือว่า Car Free Day นะคะ ที่ทั่วโลกรณรงค์ให้ประชาชนลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล เพื่อลดปัญหามลพิษทางอากาศจากยานพาหนะ จึงได้เลือกจัดงานในวันดังกล่าวขึ้นนั่นเองค่ะ